เรารอจับตาดูไอ้เด็กคนเนี้ยถ้า ไม่หยุดนะถ้าเขาไม่หยุดนะ เรายังพัฒนาแล้วยังไม่ไปตามไม่ไหลไปตามกระแส ไปตามยุคสมัย ยังร้องลูกทุ่งอยู่นะ วันหนึ่งนะไอ้เด็กคนเนี้ยมันจะมา เราก็เฝ้าตาตั้งตาตั้งตาดูเออ อยู่ดีมันก็หายไป หายไปเด็กคนนี้หายไปเฉยเลยแล้วก็มาเจอกันอีกที ก็เป็นรายการลูกทุ่งอีกอ่ะเขากลับมา พอร้องเท่านั้นแหละ เราก็ว่าเฮ้ยใครจะไปโค่นมันลงวะตอนนั้น มันผ่านมากี่ผ่านมากี่วิกี่วิใครก็สู้ไม่ได้เราบอกโอ้โห แต่เหมือนเดิมครับหน้ามันตายเหมือนเดิม เวลาประกวดเสร็จปุ๊บมันร้องโอ้โหโคตรเพราะเลยเราก็หันมามองพี่เอกไปเอกชัยบอกโอ้โหมันร้องเพราะจริงพี่กันธยามาสิโอ้โหไอเด็กคนนี้มัน มันกิน สันติดวงสว่างเข้าไปหรือเปล่า บางเพลงว่ามันมันกินพี่แอลยอดรักเข้าไปหรือเปล่า แต่พอประกวดโอ้โหเหมือนองค์ลงครับแต่พอพักปุ๊บมันนิ่งหน้านิ่ง นั่งหงอยอยู่อยู่ลานจอดรถ เราก็บอกว่า ลูก รอวันนะลูกทุกคนมันมีโอกาสนะ แค่รอโอกาสนั้น ถ้ามันมาแล้วลูกต้องคว้ามันไว้แล้วจำไว้เลยว่าอย่าลืม คนข้างหลังของเรา สิ่งแรกคือแม่ที่คอยตามส่ง สิ่งที่สองที่สำคัญ ของการเป็นศิลปินคนเป็นศิลปินสมัยนี้ง่ายมากครับโอแค่ลงโซเชียลคนเป็นศิลปินแล้ว แต่สิ่งที่ยากของความเป็นศิลปินคุณทำยังไง ที่จะรักษามาตรฐานแล้วคุณใช้ชีวิตของการเป็นศิลปินให้ยาวนานที่สุดอันนั้นเป็นสิ่งที่ยากมาก จนวันนี้ครับ ผมมาบอกลูกๆว่าเฮ้ย ไอ้ตัวเล็ก เจ้าต้องจำวันเวลาวันนี้ให้ดีนะ กว่าจะมีวันนี้กว่าเองจะมีวันนี้ ผ่านอะไรมาบ้าง จำคำสอนของครูมาให้ดีๆนะ เราเคยสอนว่าการก๊อปปี้เป็นเรื่องดีครับก๊อปปี้คนนู้นทีคนนี้ทีแล้วรวมให้เป็นตัวเรา แล้วเรารอวันที่เฮ้ยเมื่อไหร่เด็กคนนี้มันจะมีเสียงเป็นของตัวเองวันนี้เขามีแล้ว และเขาอยากมาขอบคุณแฟนคลับเขาทุกคนที่ทำให้เขามีวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าลีโอครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไว้อุ่น การุณจากแฟน ลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที ราตรีหลากหลาย ผมขอ ฝาก ลีโอเอาไว้ เป็นแรงใจ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่า หรือดัง ว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
ลีโอครับ ชื่นใจไหมลูก ชื่นใจครับ อ่ะยิ้มหนึ่งที อ่ายิ้มได้ครับ อ่า
ไม่รู้มันเป็นเวรกรรมหรือแบ้ ทำให้ชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยว หันไปมองไม่มีใครเลี้ยวมีฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้กับครับ ได้ฮะ จึงเข้าไปพบ หลวงตา และพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกกับผมว่าหลวงตาต้องการฉัน พร้อมกัน ผมมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปล ไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาติงลิงติ้งติงลิงจึบจึบจึบ ขอบคุณครับ จึงเข้าไปพบ หลวงตาและพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกกับผมว่าหลวงตาต้องการฉัน คงมีแต่พระที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริงปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาติงลิงติ้งติงลิงจึบจึบจึบคงมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาติงลิงติ้งติงติงลิงจึบจึบจึบ ขอบคุณครับ อันหนึ่งสองสามแชร์